สัตว์เลย ไอ้เหี้ยวิ่งผิดทาง ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมโซล่านะครับ ก็อยู่ในเกมผีเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น คร่าวๆนะครับผม โอเค เฮ้ย อ๋อ เสียงพื้น เสียงพวกนี้ เดี๋ยวนะ มันเป็นพื้น มันเป็นกระเบื้องไม่ใช่เหรอวะ มันมีเสียงแอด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 เนี่ย เปิดตู้นะครับผม สถานที่นี้มันแย่จริงๆ โอเค มันก็แย่จริงนั่นแหละนะครับ โอเค ก็ลิ้นชักนะครับผม โอเค ถุงมานะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่มีอะไรอันนี้เนาะ โอเค ก็ถ้าผมจำไม่ผิด ชื่อคนลึกลับมากมาย อยู่ในนี้แหละนะ โอเค ออกไปข้างนอกกันดีกว่า สวัสดีครับ เฮ้ย บีบปิ๊กปิ๊กอะไรแถวนี้วะเนี่ย โอเค สำรวจ เอ้ย ไม่ ตรวจดูแผนที่เพื่อ สำรวจพื้นที่ โอเค ได้ โอเค ได้ มีนะ เอ้ย มีอะไรไหม ตู้ โอเค ตัวเลขเหรอ ตัวเลข เอามาทำอะไรเนาะ เปียโน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ประตูมันปิดเองอะทุกคน เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ นั่นเสียงใคร เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย โอเค อะไรอ่ะ ตรงนี้มีดวงตาครับผม เฮ้ย รูปโลกนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน รูปโลกจำลองอันเก่า เฮ้ย ไอ้ เหี้ย ไม่ ไม่นะ <laughs> เฮ้ย อ๋อ หน้าต่างอ่ะ ผมไม่กล้าออกไปข้างนอกอ่ะ ผมมีดวงตาอีกแล้วครับผม เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย ในนี้มีอะไร มีแต่ขยะนะครับ กระสือมึงอยู่แถวนี้ปะเนี่ย เหี้ยเอ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย อย่า อย่าไม่ เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ไอ้ตัว เฮ้ย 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 ไม่นะ โอเค ผมขอหลบในนี้ก่อน ปลอดภัยสุดแล้วในนี้นะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงด้วย เสียงกระสือแน่เลย กระสืออเมริกัน เออ เคมีถุง เออ เหี้ย อะไรอ่ะ กล่องพัสดุที่ยังไม่ถูกส่ง เออ อ๋อ มันเป็นอันนั่นน่ะ เนี่ย มันเป็นอันนี้ขวางกั้นอยู่ วัด อ๋อ รู้ละ สวัสดีครับ เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มึงอย่าหายใจแบบนี้สิ มีปุ่มวิ่งด้วยนะครับผม มีตา ผมไม่อยากใช้ว่ะ ดูสักหน่อยก็แล้วกัน ไม่ อะไรอ่ะ พูดไม่ทำไม เฮ้ย นี่ไง กระสือ ไม่ เป็นไปไม่ได้ นั่นเธอจริงๆเหรอ อย่ามาตอนนี้สิวะ <laughs> สัตว์ มี สวัสดีครับ คือผมใส่หูฟังอยู่ไงประเด็นน่ะ สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ยวิ่ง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  ใส่เลย ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งผิดทาง เฮ้ยผมวิ่งผิดทางว่ะทุกคน โอเค <laughs> โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาเล่นให้ดูเนาะ น่ากลัวจังเลยเนาะ คือมันน่ากลัว ถ้าทุกคนไม่เคยถ้าทุกคนไม่เล่นแล้วก็ใส่ ถ้าทุกคนเล่น แล้วใส่หูฟังเนี่ย แล้วก็มีเสียงโหยหวนเนี่ย มันจะหลอนมากเลยนะรู้ปะโอเค